สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูจะพาทุกท่านมารับชม ต้นพุทราของน้องกัปตันนะคะ ตอนนี้มีหมากมีหน่วยแล้วเนาะ เมื่อกี้หนูได้ทำการไปสอยมาแล้วนะคะนี่ ลูกคละกัน แต่จะมีลูกใหญ่สุด อยู่ไม่กี่ลูกนะคะ ตอนนี้กำลังใหญ่อยู่ข้างบนนั้นเนาะ มันเป็นลูกเขียวๆนะคะ ยังไม่ทันสุก แต่เนี่ย ลูกน้อยๆเนี่ยมันสุกก่อนแล้วนะคะ นี่ ออกจากขาวๆนะคะ จะหวาน <laughs> ออกจากขาวๆ เขียวๆขาวๆเนี่ยนะคะ ตัวเนี้ยคือทานได้แล้วมันจะเนื้อหวานมาก ส่วนข้างบนนี้ดูเหมือนมันจะไม่มีนะคะ แต่ว่า ก็ยังพอมีเนี่ยเป็นมันจะปนแบบอย่างเงี้ย นี่ ลูกเขาจะหน่วยใหญ่ๆ มาดูตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้ อาจจะเห็นอยู่หรือเปล่าเนาะ เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ เนี่ยกำลังจะใหญ่ แต่ว่าเขาเขียวอยู่นะคะ ยังไม่มีความหวานเนาะ ต้นไม้ของน้องก็ได้ตัดแต่งกิ่งไปนะคะ เพราะว่าบางกิ่งนี่ยาวลงมาตรงถนนเนาะ มันกีดขวางทางเข้าออกนะคะ มีช่วงหนึ่งอะได้ตัดต้นน้องไปแล้วนะคะ เนี่ย ตัดไปจนถึงนี่เลย นี่เขาแตกกิ่งออกมา นู่นอีก เขาแตก แตก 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 <laughs> โอ้ย ลิ้นก็พันกัน นะ ตัดแต่ง แล้วก็มันก็แตกกิ่งออกมาตอนที่ได้รับน้ำฝนนะคะ โตไวมาก แล้วเราก็ได้กินข้าวอีกแล้วนี่ ปีนี้ก็ผลไม้ก็จะมีมะขาม มะขามก็เป็นผลไม้เนาะ มีมะขามตอนนี้หน้านี้ มะขามกับพุทรานะคะ ที่มีอยู่ตอนนี้ วันนี้ก็รู้สึกเงียบเหงา บรรยากาศ โอ้ย หนาวนะคะทุกท่าน แล้วก็เขาจะมีแมวมอง แต่เรามีวัวน้อยมอง <laughs> แอบมองอยู่นะจ๊ะ อะไรลูก ฮะ ว่าไงจ๊ะ หลบร่มเหรอ ได้เสียง พี่บู เหมือนแม่ได้ยินลูกไก่อ่ะ แม่ไก่อยู่ไหน เออ มาดูทางนี้ดิ ไม่ได้ยินเสียงอยู่ตรงนี้นี่ พี่บู ฮะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัว
ฮะ สี่ตัว
อือฮึ ห้าตัว ห้าตัว หก เจ็ดตัว
อ้าว อ๋อ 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 แม่เขาอยู่นี่ เห็นแล้ว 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 อันนั้นไง แม่เขาอยู่นั่น <laughs>
แม่ไม่เห็นได้ไงอ่ะ
แม่ว่าไม่ได้ยินเสียงลูกไก่เนาะ แต่แม่ไม่ได้ นี่ไง นี่ไง ท่าน เออ แม่เขาอยู่นี่ นี่ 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 แม่เขาอยู่นี่ แล้วนี่ขาวๆ น้อยๆ นั่นนะ ลูกไก่ ก็ว่าแม่ไม่เห็นแม่เขา ไม่ใช่เขากกกันอยู่นี่ <laughs> งั้นก็แสดงว่าไข่เขาอยู่นี่ เห็นไหม เป็นไก่น้อย
แต่นี่ไม่ใช่ไก่เรา
ฮะ
ไม่ใช่ไก่เรา
ไก่เรา ไก่ป่า
นู่นนี่
ใช่ ใช่หมดเลย นี่ก็ใช่
มันมีตัวเมียแค่สองตัวไม่ใช่เหรอ
ตัวนี้ด้วย หืม พี่บู พี่บู ลูกน้อยๆ แค่นี้ก็หวานอะ พุทรา
จะถอดตัวนี้มาใส่จักรยานหนูแม่ เวลาปั่นจักรยานจะได้ปั่นกันได้แบบนี้
ใกล้ถึงวันแล้วนะคะ ใกล้จะถึงสิ้นปีแล้วเนาะ ตั้งแต่ที่เขาเอารถมาทำทางทำนี่ พื้นที่ก็แบบเกลี้ยงเตียนมาก แล้วพี่ตัน พี่บู้ ตอนเย็นมาเขาก็มาเตะบอลเจี้ยวจ้าวกันอยู่แถวนี้นะคะ ดูเขาทำเสา ทำเสาตั้ง โอ้ย เตะยังไงก็เข้าอ่ะ กว้างขนาดเนี้ย <laughs> พื้นที่กว้างมาก เรียบ ดีใจ โอ้ ดีใจ ว่าไง หลบแดด หลบร้อน แอบมองดูเธออยู่นะจ๊ะ เหรอ อ้าว กะมังกับเต็นท์ปลิวตกลงมาทางนี้เลย ว้าว <laughs> ลมแรงขนาดนี้เลย โอ้ โอ้ ต้นไม้ดอกไม้งามมากหลังห้องน้ำ ได้น้ำดีขนาด นี่ไง วันนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เงียบสงบ บรรยากาศร่มเย็น ลมพัดเย็น หนาว <laughs> หนาวแล้วนะคะเนี่ย เออ นี่ อ้าว เป็นต้นไม้ที่มีสองสี ซีกหนึ่งแดง ซีกหนึ่งเขียว <laughs> เออ เอา ทำไมเป็นอย่างนี้ ไปค่ะ วันนี้คลิปนี้ วันนี้มาถ่ายให้ดูประมาณนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นบรรยากาศที่สวยงาม เป็นบรรยากาศ คือลมพัดมาตลอดเลยค่ะ เราหนาวไม่ใช่หนาวอะไร เราหนาวลมนะคะ ตอนเนี้ย ลมหนาวจริงๆ ก็พาทุกท่านมาดูมารับชมต้นพุทราของน้องกัปตันนะคะ ว่าปีนี้ได้ทานอีกแล้วนะคะ เป็นลูกคละกันเนาะ คละไซส์เล็กกลางใหญ่ไปนะคะ ตอนนี้ เพราะว่ากำลังเริ่มต้น เริ่มจะสุก เริ่มเป็นหมากแล้วด้วย หลังจากที่ช่วงที่หน้าแล้งเนาะ มันแล้ง มันแห้งอ่ะ ก็คือตัดแต่งกิ่งตัดไป แล้วก็แตกกิ่งขึ้นมาใหม่ ไวมาก แม่ไก่มีสามตัวนี่นา ตรงนู้นเป็นไซส์รุ่นพี่ละนะ ส่วนตรงนี้ เป็นไซส์รุ่น อ๋อ นู่นจะอนุบาล 3 นี่ น่าจะอนุบาล 3 รุ่นนี้ก็อนุบาล 2 นี่รุ่นนี้ <laughs> ส่วนรุ่นเมื่อกี้ที่อยู่ในป่า รุ่นเตาะแตะ <laughs> เออ สามไซส์เลย ลูกไก่เมื่อกี้ ได้ ตอนนี้ก็ เก็บเคลียร์งานในบ้านไปทีละขยะขย่อนนะคะ ตามเวลาตาม สะดวกเนาะตามสะดวกดีกว่าเพราะไม่สะดวกนี่เราก็ไปเคลียร์กันหน้าร้าน ถ้าสะดวกเมื่อไหร่เราก็มาเคลียร์กันต่อจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กกันไปนะคะทำไม่รู้จักจบจากสิ้นเนาะงานในบ้านนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวหนูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและคอยเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ